สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนาย GoatFootball ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมวันนี้จะมีอยู่ หก คู่ หนึ่ง มุมนะครับที่มาวิเคราะห์กันวันนี้ครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดเลยครับผมคู่แรกครับกาลาตาซารายครับผมปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีครับคู่ถัดมาครับเซบีย่าปะทะ พี เอส วี ไอโฮเฟนครับผมณเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับคู่ถัดมาครับอาร์เซนอลปะทะรองครับณเวลาตีสามตรงครับผมคู่ถัดมาครับเรอัลมาดริดปะทะนาโปลีครับณเวลาตีสามตรงเช่นเดียวกันเลยครับคู่ถัดมาครับเบนฟิก้าครับปะทะอินเตอร์มิลานครับณเวลาตีสามตรงคู่สุดท้ายนะครับไบเยิร์นมิวนิกครับเจอกับโคเปนเฮเกนครับผมณเวลาตีสามตรงครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างแชมเปี้ยนลีกครับผมกาลาตาซารายครับปะทะแมนยูครับณเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีครับสนามโรมโกลบอลสเตเดียมครับผมราคาบอลแมนยูต่อเสมอครับผลงานการพบกันทั้งสองทีมนะครับวันที่สี่เดือนสิบปีสองสามครับแมนยูแพ้กับกาลาตาซารายไปสองรัวสามวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดปีหนึ่งหกครับแมนยูชนะกาลาตาซารายไปห้ารัวสองครับฟอร์มมาหน้าหลังสุดในรายการนี้นะครับทางฝั่งกาลาตาซารายครับผมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับทางฝั่งแมนยูครับชนะหนึ่งแพ้สี่ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งกาลาตาซารายครับผมชนะสามแพ้สองครับทางฝั่งแมนยูครับชนะสามแพ้สองเช่นเดียวกันครับสภาพทีมล่าสุดของสองทีมนะครับทางฝั่งกาลาตาซารายครับผมกุนซืออย่างโฮคานบูลูครับเพิ่งจะเปิดลังเอาชนะอารันยาสปอร์ไปสี่ประตูต่อศูนย์ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับแน่นอนว่ากลุ่มบอลหลักเนี่ยอยู่กันครบเครื่องเลยครับคาดว่าบรูคจะเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่ง โดยมีเมาโรคาดี้ออกสตาร์ทยืนเป้าแล้วก่อนและใช้ฮาคิมชีเยตเคเรมอาคูโกครูกับฟิลิกฮาซาฮาครับผมเป็นสามประสานกลางรุกคอย support จากแนวหลังตามสูตรเลยครับทางฝั่งแมนยูครับกุนซืออย่างอีริกเทนฮากครับเพิ่งจะบุกเอาชนะเอเวอร์ตันไปสามประตูศูนย์ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งจะหมดสิทธิ์ใช้งานมาคัสแรดฟอร์ดครับหัวหอกตัวจี๊ดที่ติดโทษแบนจากตรงนัดล่าสุดครับเช่นเดียวกับลิซันโดมาติเนสกับคริสเตียนอีริกไชเรลมาเซียครับผมอามาดอาริโยคาชิมิโร่เมสันเมาส์เหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงซึ่งยังไม่หายดีทั้งหมดเลยครับก็ว่าเทนฮากจะเตรียมจัดทัพในระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งโดยมีรามุสฮอยรุนออกสตาร์ทยืนหน้าราเป้าล่าตะข่ายและใช้แอนโทนีบรูโน่เฟรนันเดสกับฮาเลฮันโดกานาโชผนึกกำลังล่าตะข่ายสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ทางด้านหลังตามสูตรเลยครับทางฝั่งทัศนะนะครับก็จริงอยู่ครับที่สื่อนอกรายสำนักจะกักให้เจ้าจบเจ้าแชร์แต้มซึ่งอาจจะเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดครับทว่าเรทที่เปิดออกมาอย่างนี้ถ้าจะให้เลือกทีมที่มีสิทธิ์เข้าวินกันเต็มๆก็คงยกให้กับเจ้าบ้านกาลาตาซารายเสื้อผมที่มีแนวโน้มที่จะเก็บชัยได้มากกว่าครับสถิติในบ้านลังยาวตลอดสิบเอ็ดนัดหนท้ายทุกหนนะครับกำชัยได้ไปเก้านัดเลยทีเดียวครับเรียกว่าใครหน้าไหนก็บุกมาดูคมยากครับส่วนทางกับทีมเยือนอย่างแมนยูครับสองหนท้ายเนี่ยในฐานะอาคันตุกะก็ปาชัยรวดเลยครับและโดนทะลวงแนวรับเยือนกว่าแปดเมตรเลยเดียวเนื่องจากพ่ายแพ้บาเยิร์นและโคเปนเฮเกนครับผมด้วยสกอร์เดียวกันที่สามประตูต่อสี่ครับบอกได้ว่าสภาพแนวรับณเวลานี้เนี่ยเวทียุโรปที่เคี่ยวลากดินกันทุกทีมครับเชื่อว่าเจ้าบ้านมี ทรงเปิดลังทุบได้เหมือนกันเลยครับฟันธงครับวางกาลาตาสลายครับผมสบายใจครับฟันธงสกอร์ครับกาลาตาสลายชนะสองประตูหนึ่งอัตราความมั่นใจอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบครับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม บี ครับผมเซบีย่าปะทะ พี เอส วี ครับที่สนามรามอนซานเชสปิชวนครับผมราคาบอลนี่เลือกเลยเลยครับผลงานการพบกันทั้งสองทีมครับวันที่สี่เดือนสิบปีสองสามครับ พี เอส วี เสมอเซบีย่าไปสองประตูสองวันที่ยี่สิบสี่เดือนสองปีสองสาม พี เอส วี ชนะเซบีย่าไปสองประตูศูนย์วันที่เจ็ดเดือนสองปีสองสามเซบีย่าชนะ พี เอส วี ไปสามประตูศูนย์ฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้นะครับทางฝั่งเซบีย่าครับเสมอสองแพ้สามทางฝั่ง พี เอส วี ครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีมนะครับทางฝั่งเซบีย่าครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับทางฝั่ง พี เอส วี ครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับสภาพทีมล่าสุดของสองทีมนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างเซบีย่าครับจะไม่สามารถใช้งานเออร์รันในนาวผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่มีการบาดเจ็บครับจึงต้องส่งมาโก้เดมิโตวิชลงเฝ้าเสาแทนครับรวมถึงเอริกรามาร่ากับชูโชสองกองกลางที่ทีมยังเอากลับมาเล่นไม่ได้ครับจะแต่จะกลับมาใช้แนวรับอย่างเมมันยากูเดลครับผมที่เพิ่งพ้นโทษแบนกลับมาคุมหลังบ้านกับเชคิโอรามอสครับนอกนั้นก็คือเตรียมยึดระบบเดิมใน สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับนำโดยยูเซฟเอนเนชีรีครับผมปักหลักหน้าเป้าขณะที่อีวานราคิติชครับทำหน้าที่คุมเกมกลางรุกครับผมทางฝั่ง พี เอส วี ครับยกพลพรรคแบบไม่มีใครบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวเลยครับจึงน่าจะยึดนักเตะเซตเดิมจากช่วงเวลาที่ชนะห้าเกมติดต่อกันเป็นหลักครับคาดว่าทางฝั่ง พี เอส วี จะมาในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับแผงแนวรุกจะมีทีเด็ดจากโยฮันบากาโยโก้ครับผมกุติลเออร์วิงโรซาโนเหมือนเดิมครับปล่อยให้รุกเดยองเนี่ยปักหลักคุมเชิงกันต่อไปในเกมนี้ครับทางฝั่งทัศนะครับยังพอมีลุ้นอยู่บ้างครับทั้งสองทีมครับแต่เซบีย่าเนี่ยกดดันมากกว่าครับเพราะตอนนี้มีแค่สองแต้มครับจึงต้องชนะให้ได้สถานเดียวครับแต่มองจากฟอร์มก็น่าเป็นห่วงครับหลังจากสะกดชัยยังไม่เจอมาสี่เกมติดแล้วครับรวมถึงสถิติในบ้านเนี่ยพวกเขาก็แผ่วยาวเลยครับเมื่อชนะในเกมเดียวในรอบห้านัดครับส่วนทาง พี เอส วี ครับก็ต้องมองถึงสามแต้มเช่นเดียวกันครับเนื่องจากร้องอยู่อันดับที่สามคะแนนมากเท่าแล้วครับผมถ้าพลาดเสมอหรือมีสิทธิ์หล่นลงมาได้ครับอย่างไรก็ตามครับผู้มาเยือนกำลังมั่นใจครับชัยชนะห้าแมตช์รวดทุกรายการอีกทั้งเนี่ยพลาดทิปเดียวหกเกมล่าสุดใน ยู ซี แอล ดังนั้นภาพรวมเนี่ยมองแล้วว่าตัวแทนพรีเมียร์ลีกดัตเนี่ยราศีมีราศีมากกว่าครับราคาบอลเสมอ พี เอส วี ไม่น่าเจ็บตัวครับผลบอลที่คาดครับ พี เอส วี ชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์อัตราความมั่นใจอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบครับสำหรับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันเลยครับอาร์เซนอลครับปะทะรองครับณเวลาตีสามตรงครับสนามเอมิเรตสเตเดียมครับราคาบอลอาร์เซนอลต่อ หนึ่งจุดห้า ลบสิบครับผลงานการพบกันทั้งสองทีมนะครับวันที่สี่เดือนสิบปีสองสามครับรองชนะอาร์เซนอลไปสองประตูหนึ่งฟอร์มห้านัดล่าสุดในรายการนี้นะครับทางฝั่งอาร์เซนอลครับชนะสามแพ้สองครับทางฝั่งรองครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีมนะครับทางฝั่งอาร์เซนอลครับชนะสามแพ้สองครับทางฝั่งรองครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับทางทีมล่าสุดของสองทีมนะครับทางฝั่งอาร์เซนอลครับกุนซืออย่างมิเกลเตต้าครับเพิ่งจะบุกเอาชนะแบรดฟอร์ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไม่มีชื่อของเยเรียนทิมเบอร์โรมัสปาเต สองแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีครับคาดว่าอาร์เตต้าจะเตรียมวางหมากในระบบ สี่ต่อสามต่อสาม โดยมีบุคาโยซาก้ากาเบรียลเฮซุสกับกาเบรียลมาติเนลลี่ครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยราสกอร์และใช้มาตินโอเดนการ์ดกับดีแคนไรส์ไครแวร์ปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามระเบียบเลยครับทางฝั่งรองครับกุนซืออย่างฟรองไฮเซนะครับผมเพิ่งจะบุกเอาชนะแกรมงฟรุตสามประตูศูนย์ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งจะจะไม่สามารถใช้บริการของมากองกิราโวกี้ได้ครับหัวหอกตัวเก่งที่ติดโทษแบนรับสองเหลืองเช่นเคยครับจากคนล่าสุดเช่นเดียวกับไดเวอร์มาซาโดอูอิลเกฟาริเนสกับชิมี่กราโบครับผมเป็นสามแข้งเดียงไม่สามารถลงเตะได้อย่างแน่นอนครับคาดว่าไฮเซจะวางหมากและจัดทัพในระบบสามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งโดยมีเอลเยวาอีออกสตาร์ทยืนเป้ารับสกอร์และใช้อเดเรียนโทมัสสันครับกับฟอริยองโชโตกาครับเป็นสองกลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ทางด้านหลังตามสูตรเลยครับทางฝั่งอาร์เซนอลครับยังคงมองว่าเจ้าบ้านอาร์เซนอลจะไม่ทำให้แฟนๆครึ่งโลกต้องผิดหวังอย่างแน่นอนครับเพราะพวกเขาเนี่ยกำลังฟอร์มแรงหาตัวจับยากครับหลังคว้าชัยชนะรวดสามหนท้ายทุกรายการซัดไม่เลี้ยงรวมๆและในหกประตูเลยทีเดียวนอกจากนี้เนี่ยสถานการณ์ในแบบกลุ่มเนี่ยต้องการสามคะแนนเพื่อการันตีเข้ารอบต่อไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับฉะนั้นการเก็บชัยในบ้านตัวเองเนี่ยไม่ยากเกินจริงครับผมก็จริงกับที่ทีมเยือนอย่างร้องเนี่ยส่งมาดีเลยครับสามารถยัดเยียดความปาชัยให้กับไอ้ปืนใหญ่มาก่อนในครั้งนี้ด้วยเท่าว่าเนี่ยคนนี้เนี่ยเอมิเรตสเตเดียมเนี่ยน่าจะถึงทีล้างแค้นตกกลับบ้านได้อย่างแน่นอนครับไม่แปลกใจที่เลยราคาเปิดมาสูงลิบลิ่วครับมั่นใจว่ายังไงก็ไม่พลาดครับแน่ว่าอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาครับฟันธงสกอร์ครับอาร์เซนอลชนะสองประตูศูนย์อัตราความมั่นใจอยู่ที่แปดเต็มสิบครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันเลยครับรอบนี้เป็นรอบแบ่งกลุ่ม C ครับเรอัลมาดริดปะทะนาโปลีครับณเวลาตีสามตรงครับสนามซานติอาโกเบนาเบลครับราคาบอลเรอัลมาดริดต่อ ศูนย์จุดห้า ครับผมผลงานการพบกันทั้งสองทีมนะครับวันที่สี่เดือนสิบปีสองสิบสามครับนาโปลีแพ้กับเรอัลมาดริดไปสองประตูสามวันที่แปดเดือนสามปีสิบเจ็ดครับนาโปลีแพ้กับเรอัลมาดริดไปหนึ่งประตูสามฟอร์มมาหลังสุดในรายการนี้นะครับทางฝั่งเรอัลมาดริดครับชนะสี่เสมอแพ้หนึ่งครับทางฝั่งนาโปลีครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งเรอัลมาดริดครับเข้ารอบไปแล้วครับแต่ขออีกแต้มเดียวคือการันตีคือแชมป์กลุ่มเลยครับแต่ช่วงนี้เจอมรสุมเจ็บตัวไม่ว่าจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ครับกองหน้าที่ทีมชาติบราซิลและกองกลางอย่างเอดูอาโดคามาวิงกาครับรวมไปถึงติโบกุตัวเกป้าเอเดมิลันเตาอองเรเรียงชูเอมานีดานี่เชบายอสครับจึงไม่ค่อยเหลือออปชั่นให้ใช้งานมากเท่าไหร่นะครับคาดว่าทางฝั่งเรอัลมาดริดจะมาในระบบ สี่ต่อสองต่อสองต่อสอง ครับจะเลือกใช้บริการหน้าเดิมอย่างกาดิสครับลงประสานคู่หัวกับโรดิงโกกับโชเชรูครับโดยมีลูก้ามาลดิสกับจูบิลิแฮมยืนกลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ตรงกลางตามระเบียบเลยครับทางฝั่งนาโปลีครับขออีกคะแนนเดียวก็จะเข้ารอบอย่างเป็นทางการครับส่วนว่าความพร้อมในวันนี้เนี่ยตัวเจ็บมีแค่สองรายคือมาริโอรุยกับเยสเปอร์รินสตอมครับผมแต่จะได้วิกเตอร์โอชิเมนครับผมกองหน้าตัวเก่งออกสตาร์ทยูร่วมกับมาเตโอโปริตาโนครับกับพรีซ่าควาตัสเคเรียครับผมหลังจากเปลี่ยน ลงมาเล่นเนี่ยความฟิตในแมตช์บุกชนะอาตาลันตาไปสองประตูหนึ่งที่เหลือเนี่ยน่าจะเป็นหน้าเดิมหมดเลยครับคาดว่านาโปลีจะมาในระบบ สี่ต่อสามต่อสาม จะวางอองเดียฟรองส์อองกีซาสตานิลาฟโรบอกากับปิโอตอร์ชิลินสกี้ครับประสานงานร่วมกันในต่อไปครับผมในเกมนี้ครับทางฝั่งทัศนะนะครับไม่ค่อยกดดันด้วยกันทั้งสองทีมครับโดยเฉพาะเรอัลมาดริดครับที่เข้ารอบไปแล้วครับแต่ขออีกแค่เสมอก็เป็นแชมป์กลุ่มได้เลยครับผมอีกทั้งเนี่ยเครื่องก็ติดชนะกันมาติดต่อกันมาสามเกมไม่กดไปแล้วสิบเอ็ดเม็ดครับแถมไม่แพ้ใครมาสิบเอ็ดเกมติดต่อกันเลยครับอีกทั้งเข้าวินในรายการนี้แปดในเก้าแมตช์ที่ผ่านมาในบ้านอย่างไรก็ตามครับด้วยปัญหาตัวเจ็บเพียบเนี่ยเชื่อว่าคงไม่มีคงไม่อยากเสียผู้เล่นครับจึงน่าจะเน้นประคองตัวก็พอครับจึงเป็นโอกาสที่นาโปลีเนี่ยจะเก็บแต้มสำคัญเพื่อการันตีเข้ารอบต่อไปครับแม้ผลงานจะไม่ค่อยดุครับเมื่อชนะสองจากห้าเกมที่ผ่านมาแต่ว่าสถิตินอกบ้าน ยู ซี แอล ก็เนี่ยตลอดสองทริปเนี่ยมองแล้วราชันชุดขาวเนี่ยอาจจะไม่เน้นเต็มร้อยครับมุมเจอคันตุกะเนี่ยเสมอเนี่ยมีอย่างนั้นก็มีสูงครับราคา ศูนย์จุดห้า วางบอลต่อมีรุ้นครับราคาบอลผลบอลที่คาดครับเสมอหนึ่งประตูหนึ่งอัตราความมั่นใจที่แปดเต็มสิบครับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้ครับเป็นการวิเคราะห์บอลแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม เอ ครับผมบาเยิร์นมิวนิกปะทะโคเปนเฮเกนครับที่สนามอาริอันส์อารีนาครับผมณเวลาตีสามตรงครับราคาบอลบาเยิร์นต่อสองครับผลงานการโม้ทั้งสองทีมนะครับวันที่สี่เดือนสิบปีสองพันยี่สิบสามครับโคเปนเฮเกนแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไปหนึ่งประตูสองครับฟอร์มมาล่าสุดในรายการนี้นะครับทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับทางฝั่งโคเปนเฮเกนครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับสภาพทีมล่าสุดของสองทีมนะครับทางบ้านเจ้าบ้านอย่างทัพเสือใต้ครับบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การนำทีมของโทมัสทูเคิลครับผลงานในลีกรอบแบ่งกลุ่มสี่นัดเนี่ยพวกเขาชนะรวดสี่นัดหลังจากฝูงของตารางครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดยามานมูเชรามาไตเดริกกับทาเรกมุนมัดครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะนำทีมโดยโทมัสมูลเลอร์ครับคอยปั่นเกมร่วมสนับสนุนกับชาเรรอยชาเน่กับคิงเรโคมันครับผู้สนับสนุนหงหอกตัวเป้าอย่างแฮร์รี่เคนครับคอยราตาขายในเกมนี้อีกแล้วเช่นเคยนะครับทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างโคเปนเฮเกนครับสโมสรตัวแทนจากเดนมาร์กผลงานในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาเล่นไปสี่นัดคว้าชนะไปได้แค่เกมเดียวครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้เนี่ยพวกเขาจะขาดบิงเกอร์เมอริงครับวิลเลียมเครมกับดาวิดโคโชราวาครับผมที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับด้านการจัดทัพพบว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ต่อสามต่อสาม ครับลงบูในเกมนี้แดนกลางจะวางรามุสฟรังครับคอยปั่นเกมสนับสนุนสามหมุนประสานในแดนหน้าอย่างยอร์เดนราสันอันเดรียสคอเนเลอุสและอีเรียสอาชูรีครับผมลงล่าสกอร์ในเกมนี้ร่วมกันครับทางฝั่งทัศนะนะครับเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับฟอร์มในรอบแบ่งกลุ่มนี้ถือว่าแข็งแกร่งจริงๆครับเพราะชนะรวดสี่นัดเลยครับลงแข่งนำโด่งจ่าฝูงของกลุ่มในขณะนี้ครับส่วนทางของทีมเยือนครับโคเปนเฮเกนครับตอนนี้รั้งที่สองของตารางและมีสี่คะแนนเท่ากับว่าสามอย่างคือกาลาตาซารายซึ่งเชื่อว่าคู่แข่งจะขับเคี่ยวกันอย่างเต็มที่เพื่อชิงตัวใบสุดท้ายเพื่อเข้ารอบน็อกเอาท์ครับในราคาที่เปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อสองลูกรบห้าครับแน่นอนว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับเพราะมองแล้วบาเยิร์นเนี่ยนำโด่งไปถึงสิบสองแต้มแล้วน่าจะเริ่มผ่อนคันเร่งแล้วเหลืออีกสองนัดเนี่ยก็ไม่มีใครแซงได้แล้วครับเกมในวันนี้เนี่ยเล่นแบบถนอมตัวดีกว่าครับแต่เล่นในบ้านก็คงต้องยิงอย่างแน่นอนครับมองว่ายิงไม่ถึงเกณฑ์ราคาฝั่งต่อฉะนั้นเนี่ยอยู่ รองมีโอกาสที่รับทรัพย์มากกว่าครับฟันธงครับโคเปนเฮเกนแพ้หนึ่งประตูต่อสองอัตราความมั่นใจอยู่ที่แปดเต็มสิบครับโอเคครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจพวกผมด้วยนะครับการวิเคราะห์บอลสำหรับวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม